ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก หัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของผลของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราจะมีประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไร คลิปก่อนหน้านี้หมอพูดถึงเรื่องข้างบนนี้แล้วนะครับต่อมาครับผลดีที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าเราออกกำลังกายนะแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขาพบว่าปริมาณเลือดแดงนะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงเป็นเลือดที่ดีใช่ไหมครับเพราะมันจะมีการ จับเอาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเขาพบว่าจำนวนของเม็ดเลือดแดงแต่ละตัวเนี่ยมันมากขึ้นนะครับมีจำนวนเม็ดเลือดแดงมากขึ้นแล้วก็มีปริมาณของน้ำเลือดมากขึ้นด้วย มากทั้งส่วนที่เป็น ของแข็งก็คือเม็ดเลือดมากทั้งส่วนที่เป็นน้ำคือน้ำเลือดต่างคนต่างมากก็ทำให้ปริมาณนะครับปริมาณทั้งหมดเลยนะของเลือดเนี่ยนะครับมีค่ามากขึ้นด้วยหมายความว่าถ้าเราออกกำลังอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเลือดเราก็จะมากขึ้นไม่ซีดมีน้ำเลือดมากมีหล่อเลี้ยง ส่วนต่างๆของร่างกายดีมากอันนี้ก็ดีนะครับ หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งสำหรับผลของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคือเรื่องของไขมันครับไขมันของเราเนี่ยเวลาที่เราจะตรวจวัดนี่ก็คืออันแรกครับคือปริมาณของคอเลสเตอรอลทั้งหมดเลยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของไขมันดีคือ HDL LDL นี่คือไขมันที่ไม่ดีหรือไขมันเลวแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือไตรกลีเซอไรด์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้ปริมาณของคอเลสเตอรอลทั้งหมดเลยนะครับลดลงเห็นไหมครับเราชอบเลยนะครับแต่ในส่วนที่เป็นไขมันดีคือ HDL เนี่ย มันมากขึ้นแสดงว่าไขมันมากยิ่งดีครับยิ่งไขมันดีมากยิ่งดีแต่ไขมันที่เลวนะครับมันกลับลดลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะ อย่างน้อยที่สุดถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่มันก็อาจจะลดลงได้ในตัวของไขมันดีนั่นเอง ในคนที่มีสภาวะที่ ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงนะการออกกำลังกายเนี่ย 2-3 เดือนนี่เห็นเลยนะครับว่าไตรกลีเซอไรด์ของเราเนี่ยลดลงนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นไขมันพอกตับมีค่าเอนไซม์ตับเนี่ยมากเนี่ยลองไปออกกำลังกายดูนะครับมันก็จะทำให้ไอ้ไขมันพอกตับลดลงนั่นเองเพราะนั้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั้นทำให้น้ำหนักมันลดลงแล้วก็มีไตรกลีเซอไรด์นะครับลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่เราชัดเจนเลยนะครับถ้าออกกำลังกายเนี่ยพวกนักวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาต้องการค่า VO2 max เนี่ยมากนะครับก็พบเลยว่ายิ่งออกกำลังกายมากโดยที่ไม่มี ข้อห้ามอะไรนะครับทำให้ค่าของ VO2 max เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอันนี้ค่อยมีโอกาสมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสรุปแล้วนะครับใน2คลิปนี้มันก็คือมีผลดีทั้งสิ้นเลยนะครับในเรื่องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในทุกๆด้านนะครับลองนำเอาไปปฏิบัติตัวนะครับ